เป็นเขาเดิน ขึ้นแล้วครับ เตรียมตัวนะครับ ถอยออกมาครับ ถอยออกมาครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพ่อเดงง่วงงามเหมือนกันแล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะครับ วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเลาะ ชมเที่ยวงานบุญบั้งไฟครับ มาทางบ้าน ดอนงัวตำบลดอนงัวอำเภอบรบือครับวันนี้ก็ ในเขตจังหวัดมหาสารคามเหมือนกันแล้วครับ มามื้อนี้ก็บ่ได้มาเบิ่งบั้งไฟครับ แต่ว่า เล่นบุญบั้งไฟอยู่แต่ว่าก็บ่แม่นบั้งไฟครับ มาเบิ่งตะไลหมื่นตะไลแสนครับพี่น้อง บ้านดอนงัวเนี่ยเป็น ต้นแบบของ บั้งตะไลครับเพิ่นเอาตะบั้งตะไลมาจูดเพิ่นบ่เอาบั้งไฟ นี่ก็เป็นตะไลหมื่นครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการ ติดร่มครับนี่ติดร่มชูชีพ เพราะว่าบั้งตะไลนี่เขาใส่เหลาเหล็กครับก็เกิด บางครั้งก็สิความเร็วในการตกลงมาก็สิแห้งเกินไปก็ ต้องใส่ร่มชูชีพชะลอความเร็วลงครับก็ติดตามพี่เดมาครับนี่ บั้งแรกแหกหมานครับบั้งใหญ่ๆนี่ละ ตะไลหมื่นครับก็นี่เป็นบั้งแรกเป็นตะไลหมื่น ก็มีจุดผู้จุดหยังเปิดงานพร้อม จูออดครับกำลังจูดแล้วตะไลหมื่นบั้งแรกแหกหมานครับ โอ้ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องคนน่ะโอ้ เป็นดีครับเป็นแน่คนน่ะ ตะไลนี่ เป็นจ้างมาจากทางร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ดีอยู่ ติดตามเลยครับมื้อนี้ยาวๆครับตะไลหมื่นสองบั้งสามบั้งแล้วก็ ตะไลพันตะไลร้อยนี่ก็หลายครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆรุ่นไปน้องกันสิแตกสิสู้วะ โอ้ขึ้นงามมากคนน่ะ
เตรียมแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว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  สวยงามมากสวยงามมาก คุณป้าป้าคุณยอมยอได้เวลาหลายๆนั่นคือพี่น้องของพวกเขาต้องการ หนึ่ง ขึ้นแล้ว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  สวยงามมากสวยงามมาก ลงน้ำมาลงน้ำมาเขาเป็นไฟก้อนนั่นแล้ว ป้า สมาขักสมาแหน่ เปิดงานมาทางด้านทิศ ขึ้นแล้ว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  เด้อ นี่เด้อ เพราะว่าเฮาเปิดแล้ว วันนี้บั้งปิดเด้อ บ่มีหางเครื่องนะครับ บ่ได้เขย่า บ่ได้อยู่กับ ขอให้เป็นบั้งใหญ่นะครับ พี่น้องครับ เตรียมแล้วนะครับ กำลังสิขึ้นฮ้านครับ กำลังสิขึ้นฮ้าน เดินขึ้นแล้วครับ เตรียมตัวนะครับ ถอยออกมาครับ ถอยออกมาครับ มาทางด้านทิศตะวัน ทิศใต้จักหน่อย รายงานนะครับ จ้องกลางไปผู้ตาดี ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุด ยังไม่ดี จ้องยังไม่ดี เป็นจังไหน มาแล้วนะครับ โอ้ย บ่ดี ดีแล้ว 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 ดีตั้ม มาแล้ว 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 ฮะ ไปอยู่ค่ะ